นมัสการขึ้นเนื้อเสียนมาจุดธูปจุดเทียนเวียนวนวันทาทุกทิศ ลูกจะไหวเดชฤทธิ์องค์พระสิทธา
เอามาเลยเอ้ยมาเลยว่า มาจ๊ะทิงจา เพื่อนกันไทย ยกมาเป็นขบวน ชวนกันมาอวยพรการ์ตูนไทยชื่อดังกระ
นาจา นาจา ได้เวลาทำความดีแล้ว
ของชั่วเต็มปัตภีคนดีทุกระรานต้องไปขจัดคนพาลตามคำบัญชาพระโพธิสัตว์ ข้าคือนาจา ศิษย์เจ้าแม่กวนอิม อาวุธคู่ใจกงจากไฟกำไลแพรแดง ฝึกหรือวิทยายุทธให้เลิศล้ำเหนือใคร ปราบอธรรมให้สิ้นไป พาดุงคุณธรรม
ความชั่วไม่คงที่ ความดีสิคงทน เกิดเป็นคนมันทำความดี จะมีเทพคอยคุ้มครอง
นาจา นาจา
นาบุญกับนาเมืองต่างก็ไปแก้แค้นให้กับนาจาแต่จะสู้กำเพิงได้อย่างไรเจ้าแม่กวนอิมช่วยชุบชีวิตให้กับนาจาและก็อาจารย์ลุงจีนก็ยังมอบทวนเป็นอาวุธคู่มือพร้อมกับมอบเสื้อยันทองแดงให้กับ
ได้เวลาทำความดีแล้ว
ของชั่วเต็มปัตภี
นาจา นาบุญกับนาเมืองกำลังจะถูกกำเพิงฆ่า
คนดีทุกระราน ต้องไปขจัดคนพาลตามคำบัญชาพระโพธิสัตว์
แย่แล้วใครจะมาช่วย นาบุญกับนาเมืองจะพ้นจากลูกประคำเหล็กของกำเพิงหรือไม่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมนาจาศิษย์เจ้าแม่กวนอิมได้แล้วจ้า
ข้าคือนาจา ศิษย์เจ้าแม่กวนอิม
ยะยะยะเฮ้ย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 ยะฮะเฮ้ย ยะยะ อืม เดี๋ยว เราถูกลอบทำร้ายนาเมืองระวังตัวด้วย ยะเฮ้ยยะยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ เฮ้ยฮะ เฮ้ยฮะ ฮะมันหายไปไหนแล้วมันหายไปแล้ว เฮ้ยยะ ยะ ยะเฮ้ยไอ้หน้าบุญไอ้หน้าเมืองวันนี้แกตายแน่โอ้วิชาคำเหล็กอันสุดพิเศษของข้า ไปจัดการ
เฮ้ย
ท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์
ขอบคุณพระอาจารย์มากที่มาช่วยศิษย์ทั้งสองไว้
ลุกขึ้นเถอะและคราวหน้าคราวหลังเจ้าควรจะระวังตัวไว้ให้ดีวิชาประคำเหล็กมันไม่เข้าใครออกใครนะ
วิชาประคำเหล็กไอ้กำเพลิงงั้นเหรอท่านอาจารย์
ไอ้กำเพลิงไอ้อมาตย์อุปราชเมืองเจ้าอะเจ้าทั้งสองควรจะระวังเอาไว้ให้ดีด้วยมันกับพระโหราจารย์พ่อของมันกำลังจะคิดโค่นล้มคุณฟ้าพ่อของเจ้าอยู่
ท่านอาจารย์รู้เหรอ
ถ้าไม่รู้ข้าก็จะมาช่วยเองสองคนเอาไว้ทันเลอะทามได้
แล้วอาจารย์รู้อะไรอีกต่อไปบ้างล่ะ
นั่นสิอาจารย์เรื่องที่พระโหราจารย์กับไอ้กำเพิงจะคิดขบฏต่อพ่อขุนฟ้าน่ะอาจารย์รู้อะไรอีกบ้างไหมอะรู้หรือเปล่า
ถ้าข้าบอกเองสองคนหมดเรื่องมันก็ไม่สนุกสิวะไอ้นาบุญนาเมือง ข้าไปก่อนแล้วนะ
ท่านอาจารย์
บอกกันก่อนสิอย่าเพิ่งไปอาจารย์ท่านอาจารย์
บอกกันก่อนสิ
โอ๊ยท่านอาจารย์บอกกันก่อน
ไม่ได้
ไป
เดี๋ยวไม่สนุก
เฮ้ยไอ้ฤาษีตนนี้คงจะเป็นอาจารย์ของไอ้นาบุญกับนาเมืองมันมีฤทธิ์เดชมากขนาดวิชาคำเด็กของเรายังทำอะไรมันไม่ได้
พี่นาบุญเราควรต้องรีบไปบอกท่านพ่อให้รู้เรื่องพระโหราจารย์กับไอ้กำเพิงแล้วนะจะได้ระวังตัวเอาไว้
เวลาเนี้ยบอกไปท่านพ่อคงไม่เชื่อเราหรอกท่านพ่อขุนฟ้าน่ะทั้งนับถือและไว้ใจในตัวพระโหราจารย์ยิ่งกว่าใครๆ
ก็ดีเหมือนกัน
ทั้งหมดในเมืองกำแพงนี้เจ้าก็รู้ดีอยู่เฮ้ยไปกันเถอะ นี่เจ็บใจนัก นาบุญนาเมือง
อืม นาจาอย่าลืมที่อาจารย์บอกไว้นะเจ้าลืมความหลังเก่าๆที่เมืองกำแพงให้หมดเราเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยเฉพาะเรื่องขุนฟ้าพ่อของเจ้าอย่าได้เอามาใส่ใจอีกต่อไปเลยนะนาจา
แต่ท่านพ่อขุนฟ้าเกลียดนาจาท่านพ่ออยากให้นาจาตายท่านพ่อไม่รักนาจา
ไม่มีพ่อที่ไหนหรอกที่จะไม่รักลูกถ้าเจ้าขืนคิดแค้นอาฆาตพยาบาทก็มีแต่บาปมหันต์อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เห็นว่าเวลาเนี่ยเจ้ายังไม่ควรจะกลับบ้านเมืองนาจาเจ้าควรจะออกเดินทางไปไหนตอนไหนอีกพักหนึ่งเพื่อจะได้รู้จักโลกและชีวิตผู้คนในโลกนี้ให้ดีขึ้นเพราะถึงยังไงอย่างที่ข้าว่าจิตใจของเจ้ายังเป็นเด็กและจะต้องฝึกฝนเรียนรู้
ขอรับอาจารย์นาจาจะยังไม่กลับไปบ้านไปเมืองกำแพงตอนนี้แม้ว่านาจาจะคิดถึงท่านแม่มากๆเลยก็ตาม คิดถึงท่านแม่
อืมรับไป
อะไรขอรับท่านพระอาจารย์ นาจาอยากรู้จังเลยมันคืออะไรหรอบอกนาจาหน่อยสิ
อืม รับไปก่อนนี่คือจักรไฟ
เอออ๋อ
อาวุธอีกอย่างของเจ้าใช้ถีบไปก็ได้นะ
อืม ใช้ถีบเหรอขอรับ อ๋อ
<laughs> โดดขึ้นไปเลยนาจาโดดขึ้นไปเลย
ฮะ ได้เลยขอรับท่านพระอาจารย์โอ้ยเจ๋งอะเจ๋งเป็นบ้าเลย
เป็นไงล้อสเก็ต
นี่ อ้ายเอาค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆเจ้าเสือ โอ้ยเฮ้ยสุดยอดไปเลยจักรไฟอันเนี้ยมันเป็นบ้าเลยเรายิ่งกว่าเล่นสเก็ตแน่ <laughs> พาเรากลับไปหาท่านพระอาจารย์เดี๋ยวนี้ไปเลย
อามิตาพุทธ
กลับมาแล้วท่านพระอาจารย์เจ๋งชะมัด
อืมนาจาเจ้าอย่าลืมท่องคำสอนของเจ้าแม่กวนอิมนะ
ขอรับท่านพระอาจารย์นาจาจะจำอยู่เสมอเมตตากรุณาขันติอดทนกตัญญ
อ่าและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกเจ้าไว้เจ้าควรทำตัวให้เหมือนเด็กธรรมดาอื่นๆถ้าไม่จำเป็นแล้วอย่าทำตัวให้โดดเด่นหรือวิเศษ
ู อ๋อนาจารู้ขอรับท่านพระอาจารย์อย่าทำตัวให้เด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็งไปจำมาจากไหนนะนาจาค่ะคุ้นๆว่ะ
อย่าทำตัวให้เด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนะ
เฮ้ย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 
อืมเอาทางโน้นทางโน้นทางโน้น อืม
เรียกเรียกจอดหน่อยจ้าจอดหน่อยจอดหน่อยจ้า
นั่นใครนะ จอดจอดจอด
มาแล้ว
ว่าไงไอ้ลิง
โบกโบกโบก
ว่าไง
รับข้าหน่อย
ขึ้นมาอย่าพูดมาก
ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำตัวแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะ
โอ้ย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 คุยกันอยู่สองคน
เกือบได้
คุยกันเดี๋ยวบ้างเลยน้อยใจ
<laughs> เราคือเจ้าป่า <laughs> ลิงเจ้าป่าหน่อยนะหน่อยนะเฮ้ยต้องเอาไว้เข็ด เฮ้ยเสก ลิงเสกควาย ไปเลย ไปลงไปที่เนินนั่นเลยลงไป
ตายแล้วเจ้านายจับ
<laughs> ลงเนินไป
ลิงจับควายไป
<laughs> ลุยไอ้ควายเอ๋ย <laughs>
ไปแล้วเจ้านายกำลังวิ่ง
นาจา นาจา ได้เวลาทำความดีแล้ว
ของชั่วเต็มปัตภีคนดีทุกระรานต้องไปขจัดคนพาลตามคำบัญชาพระโพธิสัตว์ ข้าคือนาจา ศิษย์เจ้าแม่กวนอิม อาวุธคู่ใจกงจากไฟกำไลแพรแดง ฝึกหรือวิทยายุทธให้เลิศล้ำเหนือใคร ปราบอธรรมให้สิ้นไป พาดุงคุณธรรม
ความชั่วไม่คงที่ ความดีสิคงทน เกิดเป็นคนมันทำความดีจะมีเทพคอยคุ้มครอง
นมัสการขึ้นเนื้อเสียนมาจุดธูปจุดเทียนเวียนวนวันทาทุกทิศ ลูกจะไหว้เดชฤทธิ์องค์พระสิทธา
เอามาเลยเว้ยเอ้ยมาเลยว่า มาจ๊ะทิงจา ขึ้นการแข่งขัน ยกมาเป็นขบวน ชวนกันมาอวยพรการ์ตูนไทยชื่อดังกระ
นาจา นาจา ได้เวลาทำความดีแล้ว
ของชั่วเต็มปัตภีคนดีทุกระรานต้องไปขจัดคนพาลตามคำบัญชาพระโพธิสัตว์ ข้าคือนาจา ศิษย์เจ้าแม่กวนอิม อาวุธคู่ใจกงจากไฟกำไลแพรแดง ฝึกหรือวิทยายุทธให้เลิศล้ำเหนือใคร ปราบอธรรมให้สิ้นไป พาดุงคุณธรรม
ความชั่วไม่คงที่ ความดีสิคงทน เกิดเป็น คนมันทำความดีจะมีเทพคอยคุ้มครอง
นาจา นาจา
อาจารย์หลวงจีนได้มอบของวิเศษให้ก็คือจักไฟให้แก่นาจาและบอกว่าอย่าลืมท่องจำคำสั่งสอนของเจ้าแม่กวนอิมนะที่ว่าเมตตากรุณาขันติอดทนกตัญญูและอีกอย่างหนึ่ง
ได้เวลาทำความดีแล้ว
เต็มปัตภี
ตอนเนี้ย ยังไม่ควรกลับบ้านเมืองควรจะเดินทางไปเที่ยวท่องโลกสักพักหนึ่ง
คนดีถูกระราน ต้องไปขจัดคนพาลตามคำบัญชาพระโพธิสัตว์
นาจาได้ลาอาจารย์และออกเดินทาง
เจ้าแม่กวนอิม
และจะต้องผ่านหมู่บ้านป่าแดงเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเมื่อถึงหมู่บ้านป่าแดงแล้วตาว่าเราไปติดตามชมนาจาศิษย์เจ้าแม่กวนอิมได้แล้วจ้า
ทำไมพื้นมันสั่นๆล่ะเฮ้ยเฮ้ยควายควาย เฮ้ย พวกเราหนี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 กันดีกว่า
ไอ้หัวนอนไอ้มนุษย์ลิงมาแล้วพวกเรารีบหนีกันเถอะ
เหยียบเหยียบเหยียบ ลุยให้แหลกเออพวกเจ้าเห็นไหมไม่ยอมข้าลุยไปเลยเหยียบเออตะกุยนั่นให้เละ
นาเรา
ตะกุยดีมาก
น่าเสียดายทำตั้งนาน
ไอ้ควายดีมากเห็นไหมฮะไม่ยอมข้าจะโดยดีจะต้องเป็นอย่างนี้พวกเจ้าจะต้องรับผลอย่างนี้ทุกที่ทุกหมู่บ้านด้วยข้าจะสั่งไอ้ควายลุยทุกหมู่บ้านว้า ลุยหมด ทุกหมู่บ้าน
ไอ้แกไปไหนมา
ไง
สามวอสองสอง
นี่แหละไอ้หนูหมู่บ้านป่าแดงของข้าถึงแล้วเองไอ้หนูชื่ออะไรล่ะที่บอกข้านะอ๋อ เจ้าจ้านั่นเองข้าจำได้แล้วจ้ามาจะทิงจามาจะทิงจา
ฮะ อ๋อไม่ใช่จ้าฉันชื่อนาจาไม่ใช่ชื่อจ้าจ้าพี่เข้าใจผิดแล้วล่ะ
จะเอ๋ย <laughs> นาจาไอ้หนูนาจาจำได้แล้วข้าขอโทษไว้พักนี้ข้าฮิตร้องเพลงจ้าไปหน่อยจ้ามาจะทิงจามา
เออจ่ามาจ่าจริงจ่ามาจ่าจริง
ทิง
จะทิง
จ่ามา
จามาจ้า
จามา
จ่าจริง
ทิง
จะทิง
จ่า
จาช่วยกันร้องไปเลยนะ
จา จะทิงจามาจะทิงจามาจะทิงจา เอียด ไอ้หนูนาจาเอ็งกับเพื่อนลิงเหี่ยวจะลงที่ไหนข้าใกล้จะถึงบ้านข้าแล้วนะอยู่ข้างหน้าโน่นนะแล้วเอ็งน่ะจะไปไหนต่อเหรอ
ฉันขอบใจมากนะจ๊ะที่พี่ชายมาส่งฉันกับเพื่อนนาจาไม่รบกวนแล้วล่ะพี่ชายรีบกลับบ้านไปเถอะจ้า
อืมนี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะถ้าไม่มีที่พักไปนอนลงนาข้าก็ได้นะ
โอ้ย
ข้าชื่อธงบ้านกับนาข้าอยู่โน่นถามใครๆชาวบ้านก็รู้จักกันหมดแหละ
อ๋อ แค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วล่ะจ้าไม่หรอกนาจาไม่รบกวนพี่ธงแล้วล่ะจ้า
อืมก็ตามใจนะไอ้หนูข้าไปก่อนละ
<laughs> อืมโชคดีจ้า
โชคดีนะ
ไอ้หนูนาจานี่แปลกเด็กมีแต่ลิงกับเหยี่ยวเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง
จริงๆเลย
อืม สะใจ ดุบยอมต้องพรวดพรวด
ว้าย แย่จังเลยเจ้าวอก
อะไรอ่ะ
ตลาดเอ็ก
ตลาดวาย
เฮ้ยตลาดวายหรอก
โอ
หิวไห้มว่าเมคาไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
กล้าเล่นนะ
แม่ฉันกล้าแล้วนะเรา
โอ้ยพูดมากจริงๆเฮ้ย
โอ๊ย
งาบ
นี่ครับ
อึกอึกอึก
นาจานาจานาจา
งาบ
วันนี้ตลาดปิดไม่มีของขายหรอกไอ้หนูไม่มี
ปิดตลาดไม่มีของขายอ้าวแล้วอาหารนั่นล่ะ
เฮ้
เฮ้ย
นาจานั่นใครอะเหมือนวอกเลยอะเหมือนวอกเลยนะ
ไม่รู้จักวานอนหรือไอ้หนูเรากำลังปิดตลาดให้ท่านวานอนดื่มกินอยู่พูดมากเดี๋ยวก็ตายเปล่าไปไปไปให้พ้น
วานอนเหรอ
มนุษย์ลิงเหรอเจี๊ยบเจี๊ยบมนุษย์
น่ากลัวนะ
หายงาบ
โรงเตี๊ยมที่พักคนเดินทางเราพักกันที่นี่สักคืนก็น่าจะดีนะวอกเมคาว่ามา
ดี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 เห็นด้วยเห็นด้วย
และดีดี ได้นอนโรงแร
สบาย
ม สบายดี
สรู้เลยโรงเตี๊ยมเอง
สบายแล้วเรา
รักชอบ ว้าว เจ้าเหยี่ย
ว้า ว
ว
เหยี่ยวก็ชอ
ทำไมมันดูวังเวงจังเลยล่ะ
บ
โอ้
ลองเรียกดูก็แล้วกันนะมีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมใครเป็นคนเฝ้าโรงเตี๊ยมที่นี่ได้ยินแล้วตอบด้วยได้ยินไหม
โอ้จะอาบน้ำอุ่น
ตอบด้วยได้ยิน
ไม่มีใครอยู่หรือไง
เฮ้ยบอกมันไปสิไอ้เจ้าของโรงเตี๊ยมบอกไปเดี๋ยวนี้เลยสิว่าใครเป็นใครฮะอ้าว
คืนนี้ลงเตรียมปิดไอ้หนูคืนนี้ลงเตรียมปิดทางวานองพักคงเลียวไปรีบไป
เอาเลยคนเดียวคนเดียว
ท่านวานอนอีก
มานอนอีก
ตัวเดียว
แล้ว
แล้วว่ะ
ก๊อก
ก๊อก เปิดประ
อุ๊ยตายแล้วหนูมาหาใครจ๊ะหรือว่าหลงทางมา
นาจามาหาพี่ธงจ้ะนี่บ้านพี่ธงใช่ไหม
ตรงตรงจก
แล้วพี่ธงอยู่หรือเปล่าจ๊ะพี่คนสวย
โอ้ใช่แล้วจ้ะหนูนี่บ้านพี่ธงจ้ะพี่อะชื่อบัวศรีเป็นเมียของพี่ธงจ้ะเออหนูนาจาเหรอใช่ไหมน่ารักจริงๆเพื่อนของหนูก็น่ารักเหมือนกันนะจ๊ะ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อ้าวไอ้หนูนาจาไม่มีที่นอนเหรอมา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 เข้ามาในบ้านข้าก่อนเพื่อนเองด้วยมาเข้ามาให้หมดเลย
โอ๊ย โอ๊ยอร่อย
ใจเย็นๆ
หวานมาก
เดี๋ยวเมค่ะเกรงใจเขาบ้าง
จริงๆว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกนะเนี่ยจำใจ
ขนาดจำใจเนี่ย
ของฟรีก็เนี้ย
อ้าวคงจะหิวกันละสิแน่ถ้าเดี๋ยวกินอิ่มแล้วก็เข้าไปนอนในโรงนากันได้เลยนะอยู่ทางโน้นแน่ข้างหลังบ้านโน้นแน่
อ๋อพี่ธงพี่ธงวานอนเป็นใครกันอะบ้านป่าแดงถึงได้มีการปิดตลาดปิดโรงเตี๊ยมให้วานอนคนเดียว
วานอนมาแล้วเหรอ
วานอนมาบ้านป่าแดงแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้ววานอนมนุษย์ลิงอะรู้จักหรือเปล่าล่ะคะ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับวานอนดีกว่าเจ้าหนูข้าขอเตือนเลยนะ
พี่ธงเรารีบเข้านอนกันเร็วๆดีกว่าเดี๋ยวพวกมนุษย์วานอนจะมา
หาวานเขาไป
อ่ะหวานเข้าไปค่ะ หวานไป
ทางโน้นบ้าง
เจ้าหนูนาจากับเพื่อนๆดูซิป่านี้ยังไม่ตื่นเลยนะเนี่ยพี่ธงว่าไหมล่ะ
อืมนั่นนะสิไอ้หนูนี่ดูแปลกๆนะมันมีแต่สัตว์เป็นเพื่อนมันนะแปลกไหมล่ะ
เฮ้ยเด็กๆก็อย่างนี้แหละมีแต่สัตว์เป็นเพื่อนดีแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยดีนะพี่ธง
โอ้โห สวยซะจริงแม่คุณ สวยซับสวยซ้อนสวยไม่เกรงใจใครอยากจะได้ซะแล้วมึงก็กักกักมึงก็กักกัก
นาจา นาจา ได้เวลาทำความดีแล้ว
ของชั่วเต็มปัตภีคนดีทุกระรานต้องไปขจัดคนพาลตามคำบัญชาพระโพธิสัตว์ ข้าคือนาจา ศิษย์เจ้าแม่กวนอิม อาวุธคู่ใจกงจากไฟกำไลแพรแดง ฝึกวิทยายุทธให้เลิศล้ำเหนือใคร ปราบอธรรมให้สิ้นไป พาดวง คุณธรรม
ความชั่วไม่คงที่ ความดีสิคงทน เกิดเป็นคนมันทำความดี จะมีเทพคอยคุ้มครอง